เราจะมา
แต่อย่างน้อยก็เหลือคนที่ผมชอบไปอยู่
เอ้ย
<laughs> ครับผม
ใจเย็นนะ
ครับผม
ขอโทษนะคะขอโทษนะ บุญละบุญละบุญละ
วงการเกมโชว์ถึงคราวต้องสั่นสะเทือน เมื่อพลังแห่งชายเหนือชายกำลังจะมาสาดกระจายบนเวทีแห่งนี้ เพราะนี่คือ Take Guy Out Thailand ขอเชิญพบกับตัวพ่อและตัวแม่แห่งวงการน้าเน๊กเกศเสพสวัสดิ์ปาลักวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
ครบ1โหลพอดี เดินทางมาถึง EP ที่ 12 Take Guy Out Thailand ซีซั่น2 เปิดเกมรุกปลุกเกมรับนะครับ เรียกหนุ่มโสดคนต่อไปมาประจำการ
อ้าวขอต้อนรับหนุ่มโสดคนใหม่บอม
ก็อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับในแต่ละ EP ก็มีหนุ่มโสดมากมายหลายแนว
ค่ะ
นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวที่พวกเราประทับใจหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
หนุ่มโสด
ครับผม
รู้สึกยังไงตอนนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับผม
ครับ
<laughs> ที่จะได้มาเจอหนุ่มๆที่น่ารักทุกคนครับ
คุณดูเขินๆนะ
เขินครับ <laughs> เพราะว่ามีคนน่ารักหลายคนเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเขินมาก
ในชีวิตคุณไม่น่าจะ
<laughs>
ในเมื่อทุกคนลงความเห็นอย่างนี้ จะไม่มีการเล่นและยกให้บุญรอดไปเลย
เราจะไม่มีการจัดตั้งกันแบบนี้นะฮะ เอาละเพราะนั้นแนะนำตัวพวกเรารู้จักคุณสิครับ
สวัสดีครับ ชื่อวชิรพลปัญญาชนะชัยการครับ ชื่อเล่นชื่ออั๋นครับผม ของอร่อยมีเยอะแยะครับ แต่ถ้าอยากกินของอร่อยเวอร์ต้องลองชิมผมครับ
นางก็อยากมีสโลแกนบ้างอะเนาะ
คำโฆษณาชวนเชื่อน่าสนใจมาก
จ้า
พวกเราจะว่ายังไงล่ะครับ ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
โอ้โห ไม่หยุดยั้งไม่หยุดยั้ง
ไม่หยุดยั้งฮะ
ดับไป 9 คนหรือ 21 คน
ครับผม
โอเคก็1 ใน 3 ประมาณนี้คุณโอเคนะ
โอเคครับ
เอาละ
แต่อย่างน้อยก็เหลือคนที่ผมชอบไปอยู่
เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ครับผม
ใจเย็นนะ
ซื้
อหวยค่ะ
ขอโทษนะคะ
บุญรอดบุญรอดบุญรอด น้องหนูคณะน้องหนู
เดี๋ยวนะตะโกนเรียกชื่อบุญรอดนี่คือขอความช่วยเหลือหรืออะไร ทูบคุณดับไฟเลย
ทูบอะชอบโดนทุกคนด่าว่าหน้าเหมือนไดโนเสาร์แล้วเว้ย แต่พี่เขาอะหน้าเหมือนแบบ
อะไร
กิ้งก่าพี่เขาหน้าเหมือนกิ้งก่า แบบเป็นสายพันธุ์เดียวกันแล้วมันจะไป
คุณดับไฟเขาเพราะว่าคุณกล่าวหาเขาว่าเขาหน้าเหมือนกิ้งก่า
รุนแรงจังเลยอะครับ บ้านอยู่ไหนอะครับเนี่ย
บ้านอยู่ไหน จะไปทำอะไร จะไปทำอะไร
เดี๋ยวจะดักทุบหัวและฆ่าหมู
เดี๋ยวจะดักทุบหัวและฆ่าหมู
ฆ่าหมูป่า
เดี๋ยวเรา
ไม่เขาถามว่าบ้าน
ยังว่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
เขาถามว่าบ้านอยู่ไหนจะได้ไปช่วยจับแมลงให้นะฮะ ปั้นจันคุณดับไฟเลย
ไม่ใช่สเปคเลยครับนั่นเองก็คือจันเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว แล้วพี่เขาเป็นคนผอมด้วย
ไม่ชอบคนหน้าเหมือนกิ้งก่า
เอาอย่าซ้ำเติมสิวะ
เดี๋ยวนะ ผมว่าตามทูบนะนี่ผมว่าตามทูบนะ
ก็เลยจะว่ามันไม่โอเคครับ ไม่ได้สเปค
ทีมคุณดับไฟฮะ
พี่เขาเดินเหมือนคนไม่มีแรงอะครับ มันไม่มีแรงครับ
เดินแรงๆเดินยังไง
ไปแล้วครับ
เอาไม่แน่ฮะ อาจจะต้องปล่อยให้เขาลองปีนต้นไม้ดูแล้ว เลยทีเดียว คุณดับไฟนิโก้
ตัวพี่เขาเล็กมากอันนี้จริงๆพี่ขาเขาสองข้างรวมกันยังไม่เท่าขาหนูข้างเดียวเลย
เลิศ
แบบแล้วจะให้หนูแล้วเขาเป็นผัวแล้วหนูเป็นเมียแล้วหนูจะเดินยังไงอะ ไม่ได้แล้ว
อ้าวไหนๆเราก็เคลียร์คนที่ดับไฟให้ครบกับทุกคนก่อนแล้วนะ
เอาสิ
รออีกนิดนะคุณฮะเจ็บนิดนึงนะ ซานคุณดับไฟ
ครับเขาพี่เขาดูเหมือนนักผีในหนังจะจับวงแบบ
อีซันมันยิ่งกว่าอีทูบอีกนะ
สิ้นสุดความเลวร้ายกันไปสักทีนะลองดูคนเปิดไฟบ้างบอลลี่คือยังไงปิดไม่ทันเหรอฮะ
ไม่เปิดไว้ยังอยากจะดูเขาอยู่
เนี่ยหลายคนก็ล้อเขาเนี่ยบอกว่า
สิ้นขีดสิ้นขีดสิ้นขีด
บอลลี่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจฮะหลายคนแซวว่าบอลลี่หน้าเหมือนตัวสล็อตเหมือนกัน
ไอ้บอลลี่เหมือนสล็อต
เบนซ์เปิดไฟ
ครับ จะบอกว่าตัวเล็กไม่สำคัญสำคัญที่เรารักกันก็พอ
โอ้โห
หนุ่มโสดครับ21 คนเขาเปิดไฟให้คุณ
ครับผม
ส่วนอีก9 คนเนี่ยโอ้โหเขาถล่มคุณเขาเละเลยเขาถล่มคุณเละเลย ไม่เป็นไรใช่ไหม
รู้สึก สะเทือนใจเล็กน้อยสะเทือนใจเล็กน้อย
สำหรับคนที่บอกว่าคุณเหมือนกิ้งก่าฮะอยากจะบอกอะไรเขาหน่อยไหมฮะ
วันนี้ผมเตรียมจอบไปแล้วไว้ขุดดิน
ทำไมครับ
ผมจะไปทุบหัวพี่ผมจะไปทุบหัวพี่
โอ้ตาย
กลัวแล้วค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา เราผอมแห้งแรงน้อยเราไม่ใช้จอบเราใช้ฟันขุดก็ได้
เอาหน้าแต่ก็อย่างน้อยๆมี21 คนเขายังอยากรู้จักคุณนะฮะ
ครับผม
เอาละเราไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้นะครับอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าว่าสัญญาณบอกเลยว่าแม่เป็นการแนะนำให้รู้จักหนุ่มโสดที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ขั้นตอนเยอะพอสมควร
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายวชิรพลปัญญาชนะชัยการครับ ชื่อเล่นชื่ออั๋นครับผม อายุ 25 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็มีอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ครับผม รับงานแสดงทั่วไปเป็นเอ็กซ์ตร้าบ้าง คือความฝันของผมคือผมอยากจะเป็นนักแสดงมืออาชีพ ตอนแรกครับผมเป็นนักบัญชีครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเครียดมันไม่ใช่ตัวเรา เราจึงลาออกมาแล้วก็ค้นหาในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำครับ สุดท้ายแล้วก็ไปพบว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนักแสดงมืออาชีพครับผม ความฝันถึงไหนแล้วก็ยังคงเป็น <laughs> ยังอีกยาวไกลครับผม ตอนนี้ก็เป็นเอ็กซ์ตร้าไปเรื่อยๆ เป็นพวกละครบ้างโฆษณาบ้างครับเรทเริ่มต้นที่ผมรับไปเหรอครับ500แล้วผมก็ไปแล้ว <laughs> แต่ถ้าเกิด300มีข้าวเลี้ยงนี่ผมก็ไปนะ ปกติรับบทเป็นอะไรอะฮะ คนเดินผ่านบ้าง คนนอนบ้าง
คนนอนบ้าง
<laughs> บางทีแบบอาจจะแวบๆ แล้วก็หายไปเลย ฉากที่เห็นชัดที่สุดคือเป็นฉากที่ผม <laughs> ถือน้ำอยู่
น้องคะเงินทอนค่ะ
เงินทอนอะไรครับ
ค่าน้ำ
พวกคุณรู้ไหม
มันสนุกดีนะ แต่ผมก็แอบอิจฉาคนที่เขาแบบเป็นนักแสดงหลัก เอาง่ายๆ คือเขาเห็นหน้าชัดกว่าเรา
เห็นหน้าชัดกว่าเรา
บางครั้งผมก็มีภาวนาให้แบบตัวแสดงหลักติดธุระมาไม่ได้รถยางแตกรถยางแตกอะไรบ้างเผื่อเราจะได้เป็นตัวแสดงหลักบ้าง โอ้โหแบบ happy ending มากเลย <laughs> อาจจะรู้สึกแบบให้ตายสิให้ตายสิ
โอ้ อ๋อเป็นนักแสดงอิสระ
ใช่ครับผม
เป็น extra
ใช่ครับ
ในเมื่อคุณอยากจะเป็นนักแสดงหลัก อยากจะเป็นนักแสดงอาชีพ คุณพูดมาขนาดนี้ Take Guy Out Thailand ไม่จัดให้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะฮะ
โอ้ให้เขาเป็นนักแสดงหลักเลยอย่างนี้เหรอ
ได้เลย
เป็นพระเอกเลยเหรอครับ
เป็นพระเอกเลยที่ฮะ
เฮ้ยเต็มที่อ่ะ
เรามีซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่ง TV Thunder เนี่ยเราผลิต Bad Romance ลองดูตัวอย่างซีนนี้กัน Bad Romance เดี๋ยวเราเรียกนักแสดงเดี๋ยวหาเอ็กซ์ต้าไก่กาอะไรมาเล่นคู่กับเขา
สวัสดีค่ะภูเขานะคะพิทักษ์สุพัฒน์วงศ์อภัยตอนนี้อายุ 23 ปีแล้วนะคะ ก็ประกอบอาชีพเป็นแฟชั่นและก็ beauty content creator ค่ะ ถ้าเรียกภูเขาแล้วจำยากก็เรียกที่รักได้นะคะ